ยังก็ลูกพี่คนนี้
ยุ่ง
นี
ฮะลูกพี่
่ ฮะ
เฮ็ดหยังอาจารย์มันนี่
วันนี้ผัดดูหน้าครับ
เปิบเปิบ
พัดหนูหน้า
เอากระทะมาเนี่ย
อ่า
กระทะกระทะ
ให้เซฟสาเป็นร่องเพชรบ้างนะ
ว่าสิเป็นจังได
เดี๋ยวผมเฮ็ดแสกับ โต๊ะงาน
อืมก็
อ่าบ่ให้เพิ่นเฮ็ดนะ
อืม
ก็ปล่อยให้เพิ่นเฮ็ดไง
อืม
เออสิคือว่ามันสิแบ่งงานกันไง
อืม
อ่าอยากกิน แซ่บ
ลิ้นฟันก็แค่ กระตุนเนี่ยยังน้อย
อ้าว
เนี่ย
อยากกินอยากแซ่บก็ต้องบอกกันเสียสา
เดี๋ยว
เป็นจังได
เออ เออ หนูหน้าบ่ได้หาได้ง่ายๆนี่
อืม
ต้องไปไต่มา เออไปยิงปืนเขาก็จับหัวเขาอีกอืม มัน ทุกมือนี่ยิงได้น้องกะติแล้วก็ไอ้ ไอ้เอียงก็ไอ้ ปึ้ง ปึ้งอ่ะปึ้งอ่ะปึ้งไอ้ที่ไอ้ ปึ้งไอ้ห่วงยางอ่ะ
ตอนนี้นะครับกำลังที่พัดหนู ไอ้หนูมา ที่พัดหนูนะครับมือนี้ กำลังครับ ห่วยไม่แล้วดิ
อืม
เฮ้ย
มันเตาอยู่หมองนึงอันนี้อยู่หมองนึงเนาะ
เชฟ มาจากจังหวัดลาด เฮ้ยไม่ล่ะ
ไม่ย่างลงไปละก่อน
ไปไหนไปไหน
เออ เร็วเร็วเร็วครัวครัวครัว
ว้าวหอม
อืม เครื่องเทศ
หัวมันหอมก้อนบ่ไหมดอก ไหมก็สีดำ
นี่นี่นะครับคือวิธีขัว ขัวหนู ไอ้แสแล้วเราไปไอ้แส
กะเพราเรียบร้อยแล้วครับ
อุ้ย
โล่ลงกระทะเออ
เออเออ
เออเสียสาเขาเฮ็ดเบิ่งว่าเป็นจังไดมื้อนี้สิว่าผ่านหรือบ่ผ่านนะ
มันสิ สิสมซาสมเรือบ่
เออ
ว่าเสียสานี่พัดหนูแซ่บว่ะ
เออ
เออ เงียนแม่งตะหนูน ลงกี เคยพัดนี่เถื่อ
<laughs> ผัดอันนี้ผัดแห้งนะครับไม่ได้ใส่น้ำครับผัดแห้งๆ
พัดให้มันแห้งแล้วก่อนดับข้าวแล้วก่อน
เออ
รอบเบิ่งว่าหนูหน้ากับหนูปอกุ้งเผา
เออ
เอ้ยสู่ปอของเขาอะไร
อะไรดีแซ่บ
ผมบ่ได้คิ้ววันนี้ปอของเขาหอม
อืม อันนี้หนูนา
แล้วน้ำใบเตยไหมเนี่ยล่ะขาดน้ำใบเตย
นน น้ำไม่เตย
ขาดน้ำใบเตยขาดน้ำใบเตยน้ำใบเตยไหมเนี่ย
อืม เออการ
หยอด
เออการที่เราจะทำไม่ใช่
โอ้ย
ไม่ได้ทำง่ายๆครับ กับข้าว เอาก็จะ พระกุ๊กมัน
เออ
มันเออกุ๊กมันจะไปเนี่ย อันนี้เขาผัดหนู
นานาทีพักมุนๆเนาะตามหลักการ
เออ
นี่ละอย่าไปฝักมูล
เออเออการเขาจะทำนี่เขาจะคั่วให้แห้งก่อนแล้วค่อยใส่น้ำลงไปแล้วก็
อ๋อ
กะเพราลงทีหลังครับ ตามสเต็ปของเขา
อืมตามสเต็ป
อ่า ถ้าเราไป ใส่น้ำมันเยอะเกินไปมันจะเลี่ยน อืม มันจะเลื่อนไง
เนาะ
เออแล้วค่อยทำคั่วแห้งก่อน
แม่นบ่
ค่อยเติมน้ำทีหลัง เออ อืมเสร็จเสร็จปุ๊บเออ น้ำมีอย่าง อืม ตามโอ้โหเสียสาธิตมาทำให้กินวันนี้ไม่ธรรมดาเสียร้อยล้านเลย
ไปไปเตรียมเครื่อง
เฮ้ยล่ะอันน้ำใบเตย
ไม่ใช่หรอ
อยู่ในแก้วแม่ลิ้นแม่ทำไมนะน้ำใบเตย มันต้องมีน้ำใบเตยมั้ยดิ
เอาอันนั้นมาใส่อีกบ่
ไหน
ไอ้ ไอ้เหล้าขาว
บ่เดี๋ยวของเฮาแก้วเฮาแม่
เอ้าบ่ใส่บ่เนี่ย
เขาสิกินเหล้าวะ น้ำใบเตยเขาลิ้นแม่ ค่อยๆล้วนไปละ มันน้ำมันเบิด แห้งเบิดตัว
อ่าอ่า
ข้าวเดียว
ท่านเสีย
แก้วผมอยู่บนหรือแก้วล้างขา
โอ้แก้วเอี้ยเจ้าหันแล้วมันแก้วสาธิตนี่
เนาะ
มาพี่จับไปให้มาพี่ การจะทำไม่ได้ทำง่ายๆนะ ของทำกินเนี่ยเออคั่วแห้งๆเออ เออเราจะผัดทีนี้แล้วก็น้ำมันใส่น้อยนึงแล้วก็เผาลง
หยอด
เอาน้ำมันนะ
น้ำมันน่ะนะหยอดโดด
โดยมันสิเลี่ยนพอแล้วหลายแล้ว น้ำกินนี่ไปน้ำในห้องน้ำมาเด้อาจารย์ โอ้มันแห้งเลยกูนะหนู
อันนี้น้ำกรองครับไม่ใช่น้ำกิน
มันคือก็บ่ดังกันนะ
เอาละเอา
เราทำทำอะไรต้องให้คน
ไอ้
เขาดูถ่ายแล้วล่ะ เราจะกินได้คนอื่นกินได้รับประทานได้ไหม
ล่อซิมฝีมือ เชฟ
กระทะเหล็ก
มาตายาวราช
กระทะรั่ว
เชฟกระทะเหล็ก
โอ้
ไปน้ำปลามาลูก เอาน้ำปลากับสุรสกับ น้ำตาลพ่อสองอย่างนี่พ่อก็ต้องเฮ็ดอันนี้
ใจเย็นใจเย็นลูกพี่ใจเย็น เยี่ยมเตาถ่านเตาแก๊สนี่เว้ย
แม่น
ได้นั้น
บ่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 ซอสหอย เอาน้ำเปล่ามีไหม เอาสุรสเอาสุรสมาเอาน้ำเปล่ามา เดี๋ยวอันเฮ็ดให้มันสุกๆกว่านี้สักหน่อย กินสุก เอาน้ำเปล่ายังไงนะ
เอ้ย ล่อเสียมฝีมือ
เขาเรียกว่าคั่วแห้ง แล้วก็เติมกะเพราทีหลังครับ
ร่วนไปเรื่อยใช้เวลานะยังน้อย
เชฟกระทะรั่ว มาจาก
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงไปไหนล่ะ
อุบลซิตี้
ตำรวจมาตำรวจนี่
เดี๋ยว
สิบเอ็ดเลยลูก
เฮ้ยไปไหนลูกพี่สวัสดีครับ
ตายบ่มือเงินนี่หลายคือบ่มา
เบอร์ใด
ได้เงินกันนี้ทุกขี่กู
มาจากไหนก็ยันนี่
ได้ตายเสียบ่ได้มาเล่น
เว้ย
ตั้งแต่พ่อสอตากหมด
บักแหวงกับบ่ส่วนเราได้หมื่นตายต่ำแมง
อ่า
อยู่
สาธิตตายต่ำ
เอามาพูด
เออ
ไปส่งแจ้งตำรวจหาจะอยู่นะ
มื้อนี้ สิมากิน
หาเหี้ย
ฮะ
แจ้งตำรวจจับเจ้าอยู่
ฮะ
ครับยังใครที่ว่าไปถือตีนเขาอาทิตย์เดียวอะ พวกม้าเนี่ยเอาอย่างกูบอกว่าอย่าเอามีสีมีสี
มึงอย่ามาสิใส่กูให้หมา
นี่
<laughs> มาจากไหนก็มาทางไหนคือเดี๋ยวมาพี่มือนี่
ลูกเอาน้ำตามา
ไอ้ที่บอถือตีนเขา
ไปทางไหนล่ะ ไปเรียนที่ไหน เนี่ย
ไอ้เนี่ยมันเป็นคนลาวซื่อๆหรอก
แล้วคนไทยเรียบร้อย
โอ้โหแต่เป็นคนไทยเรียบร้อย
ย่านเขาเห็นนี่
อันย่านกูว่าย่านหรอก มันหันเจ็บแน่ทนละเขาหลายเลยล่ะ
หลายตีนเลย
มันโมเนียแล้วมันสิเติบนึงแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวมันสิว่านอนกินคือลูกขนุนเนี่ยบอกหันว่าหลายอ่ะ
หลายตีนเลย เออนี่มันแหละมันหลายตีนเลย
เออ ฮะ โอ้ย
เออหันว่าจักหลายก็เขาจักสี่สี่สามสี่คนนี่ใครนี่อันนี้เป็นสิบนี่โว้ยนี่หลายกว่า
ใส่กะเพราใส่กับอุบาทอุจองเว้ย
เจ้าของมีอยู่สอง
ขวหนูครับขวหนู
เอ้ยเสียบ
เด็ดใบกะเพราคือบ่ใส่เบิดต้นโอ้สิเด็ดอีหยังกันสิเด็ดซ้ำเนี่ย
โอ้
มึงกับฮุบสิโรดเป็นอย่าง
เออ
ก็บ่ใส่เบิด
โอ้ยมันหลายโพด
โอ้ยมันบ่หลายโพดดอกใบกะเพรามันเป็นยา
เออ เออ
เออ
เออ
ใส่ให้หมดเลยเอ้ยเอาหม้อมา
เออ
เออ
ล้าง
มันต้องให้กุกสอนได้บัก
เอ้ย
เซฟ
เออ
เรียนแบบเซฟแบง บ่มีเกลือบ่
เออเอามานี่ เก็บล้างอย่างเดียว
ให้น้องมีสายสาร
เกลือเอาเกลืออีกอยู่บ่
โว้ย กินบ่ได้
เฮ้ย ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
ซอสหอยบ่ต้องใส่ บ้านเฮาเลยน้ำปลาแค่สุดรส
บ่ได้บ่ผักกระเดา
มือน่ะสิมือเป็นแนวไหนวะ
หาเจียม เจียมบ่ เจียมไม่
อยู่ใส่มา
โอ้
อยู่ใส่ดิ
มันพะโล้เว้ย
ฮะ
คือมันคักเลยวะ
แล้วใส่น้ำมันเยอะมันก็ มันอยู่
ปานาเก้ล่ะ
ทำกับข้าว
นี่ครับก็คือ
เออเรา
ใกล้แล้วนะครับเราใกล้ที่จะเสร็จแล้ว
เออให้เราชิม
อืม
ชิมแล้วเป็นไง
เออเป็นยังไง
อร่อยไหม รสชาติ ผ่าน
ขาดนัวอีก
โอ้ขาด
เข้มซะเลยเว้ย
อืม ยิ่งใส่ยิ่งเค็มนะ
น้ำตาลนิดหน่อยครับน้ำตาล
น้ำตาลเออ
อืม
ไปเก็บเลยพ่อบ่แซ่บก็ไปวัดพุ่นน่ะเอ้ยไปไปโรงพยาบาลเป็นหวัดแสดงว่าเป็นหวัด
ไปวัดเลย
เวลากินบ่หูจักรสชาติบ่แซ่บดีเปล่าไปหาหมอเด้อสิว่าไก่บูเด้อ
ไปวัดก็ได้ เออ
โควิดยี่สิบบ่
เออ
โควิดสิบเก้า
อ๋อ
เจ้าอะโตดีเลยขับแท็กซี่
เออ
ไปรับใช้มาเนี่ย
เอาเสื้อมาแนวนี้
เอาจานมาน้องพี่
ยันนี่แท็กซี่มันบอกกล้าไปสมุทรสาครแม่นบ่
เออ
เขาไปแลนด์อยู่สมุทรสาครมันอึดแต่ผู้สิโบก
เออ
เบิ่งครับนี่เนี่ยคนขับแท็กซี่เพิ่นบอก
นี่แหละครับนี่แหละครับ
<laughs> เออ
โดนน้ำเชียร์ลูกเขามาหมู่บ้านครับ
ดีเลย
เออเก็บ
ไปปั๊บไปแถวโรงงานพม่าเข้าไปมันบ่พูดรถหลับมันแม่นบ่ล่ะ
เออ
เก็บ
มันก็เซ็ตโจรที่เลย
อืม
เนี่ยออกจากปากเลยเนี่ย
เออออกจากปาก
ไปกลับบ้านไป
กลับไปใส่ละมา แล้วมึงสีไทยอียังก่อข้างแดงเนี่ยกูจะกูจักค่ะ
ถ่ายวิดีโอนะ
เออ มากินขัวหนูกับไอ้แสมื้อนี้
ไอ้แซ่อย่างแซ่บะ
อืมแสบวัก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  ใส่เกาะ
เขาโหใส่กูไปสองหม่องเนี่ยเยาวราชเดี๋ยวนึง เยาวราชกับแค่แนนเป็นคนลาวเจ้าของไปซี เขามีแปดเออสูสี มันเป็นคะแนนทินเจ้าของออม
โอ้ กูหนึ่งต่อเกตของกูยกสูงมาแล้ว
น่ะ
บ้าเว้ย ข้าได้เว้าอันที่
อ่าไม่ยากเนี่ยตัวเดียว
หนึ่งต่อเจ็ด ก็พูด
มาเอาถ้วยนะมา
นี่นะครับ
ถ้วยเกี่ยว
จะมาใส่ก่อนอย่างนี้
ตั้งแต่
มันได้ไปเล่นรถติมือนี่
ด่าเรียนเมื่ออย่างเดียว
ไอ้พงก็ตามหาอยู่
ถามพระขอดหมอกูมือนั้น
นอกว่าเงินสามพันว่าโอนให้ก็ได้ว่าท่าน
บอกให้กูไปลงทุนก่อนให้กูไปก่อน กูไปเรียนกูกับเบิร์ดดากตัว
จริงๆหนูฟัดต้องทอดก่อนแต่ว่าผัดพริกเกลือตำแค่เกลือก็บอกพริกใส่แค่
ครับ
หนูอยู่นี่ตัว
นี่แล้ว
อันอะไรเอาอยู่ตลาดนั่นตัว
นี่แล้วไอ้นี่มันมาติดกับอยู่หลังของ
เอามาท่านมา เอาบักไหนคู่แรกนี่ ฮะ นี่มีมวยตะบอก
ใส่แล้วก็ว่าตักเหรอนี่
กินเหล้าอย่างเดียวทานถ้วยก็ อาจารย์เสียพุ่นอยู่
อาจารย์ ถ้วยอาจารย์
แกงเมื่อกี้ไปต้องกล้วย
เห็นยังเอียกกันนี่
กินสมด้วยนะ อยู่เห็นไว้เห็นสม จับไป เอาพี่เพิดเพิด มาจับอีกนะครับ
ใส่เอ็นเห็นยังไงนี่
อืม
เอา โอเคโอเคมานี่เลยพี่ไอ้จับนี่ให้แน่นี่
มาจับนี่เนี่ย
มาจับนี้เสียนี่
บอกมาจับนี่ซื้อ มาจับนี่
ห่อแหนมมาเย็น
เออ
ห่อแหนมมาได้อยู่
เอามาจับนี่
มาจับนี่ก็อีทาย
เออ
เอาดิ
สีท้ายลูกพี่โลกนี่
ตบหลังจังหวะหรอกเหรอ เอาจับเร็วๆนั่นมันอันเบิดเลยลูกโอ้ย
โอ้อาการที่เราจะ ทำของกินเนี่ยเราต้องทำสะอาดนะ
อืม
อืม
อ่าต้องล้างมือก่อนใส่ถุงมือด้วยหรือเปล่า
โอ้ย แต่ถุงยางบ่ใส่อยู่เนาะใส่ถุงมือ
มันอ่ะ
เมียนแมงอัน
โอ้ย อันนี้
สาวอัน หัวกุ้งเผาบ่ได้ใส่อยู่ดิ
อันนี้ อันนี้ปลาเออปลาอะไร
ปลากระพงนึ่งมะนาว
ว่าไงอ่ะ
อ๋อปลาดุกลงนึ่งมะนาว อืมการที่
เดี๋ยวมันจะสั่นเอาสองสั่นนี่เราใส่เข้าไปอีก
กระสงสันเลย
มันไฟมันแห้ง
อันนี้อันหนึ่ง
อีกสามสั่นว่าผิด อาจารย์ขอโทษว่าผิดครับ
อ๋อจัดไป ตามคุณที่สบายใจ อ้าว
นี่เร็วเร็ว
อ้าวการที่เราจะทำห่อนะฮะอ่าเราต้องบิดออกมาเป็น
เมื่อครับวิธีการเฮ็ด
ก้อน
หนึ่ง อย่าบอกเดี๋ยว
เป็นก้อนนะ ไอ้น้ำซิม
พอ
อืม
เฮียแล้วนั่น
หอดบ่ล่ะไปตอง
ไป
เฮีย นั่นที่นั่งเกียร์ได้เห็นนี่
จานเดี๋ยว
จานเสียเอียกันเนาะ
เดี๋ยวโอ้ยเฮียอีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันบ่เป็นดีๆเนาะ เบิ่งเบิ่ง
โอ้ยเนาะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
มันมันก็น้ำไหลมันก็ไหลออกตัว
สามสองลอง
นี่ครับเพิ่นสิเฮ็ดมันก็มก
อืม
ห่อย่างส้มปลาว่าซั่น
อ๋อ
มันก็ไปตองกันหลายอยู่ห้องก็
เอาไป อ่ะ
มาแต่
เออ
ลอง
นี่เดี๋ยวให้ป้า
อำนาจเจริญ
เอาน้ำเงินต่อต่อ
ก็คือเก่า
ไม่ได้ลูกพี่เสีย
บ่มันก็ขยับไป
เป็นยังไงเป็นยัง
ฮะ
อยู่
ไงอ่ะ
โอ้ยสบายใจวันนี้ บ่เป็นหยังครับ
เอาโอ้ยมันฝังเจ้าของ
สบายครับ
เออ
บ่ได้ไปไสครับอยู่บ้านนั่งอยู่กับลูกกับหลานกินเล่นนี่แหละบ่ได้ไปไส
มื้อนี้คือเราบ่กินเนาะกินแต่ข้าวมื้อนี้
อ่าก็เพื่อว่านิดหน่อย
อืม
อ่า
นึกอย่างเหรอวะ
เรียกอย่างอยู่ข้าง
เอาอยู่ข้าง
เอานึกอย่างไหม โอ้เขาก็ตักเลย จับไปล่ะ
ไปเรียนน้ำเงินได้ไหมเหมือนน้ำเงินเอาเลย นี่อ่ะ
นี่นะครับคือแต่ละอาทิตย์ประจำ ทุกวันอาทิตย์
กูกูบ่ถือตีนเขากันตาย บอกกูไปลงทุนก่อนลงทุนก่อนบ่นำเข้าไป
เออ
ป้า
บอกกูโทษค่ะเดี๋ยวจะเปล่าจะน้อยหมอจะเข้ามา
เออ บักข้าวเบิ้ลเข้าไปบานเนี่ยแตกเลยแมง
มาสูบอีกนะ
นั่น ล้านค่าอยู่นี่แท้ๆ
โว้ยสูบน้ำหนองน้ำมือมือก็แสบกว่า
บักนั่นก็ลูกหลานตัวนั่นน่ะ
เราบ่ไปหยังกระสูบน้ำตัวบ่เป็น
จับลงเงินเจ้าบาทแล้วเงินมาที่เราไปจับ
ไปเหมือมาเหมือมาเหมือมาเท่าไรกับเหมือมาโหลด
ใจเขาบ่ล่ะ
โอ้ยไปไป
อาภัยเสียกับใจพูดอ่ะ
ใจเขาอีกเวลานี่ก็เล่ากันดิ
เป็นจังได
เออ
นำเอาอีกที่ยังอีก
นี่สาธิตมิวสิกเขาเฮ็ดอาหารแบบว่า
ไปห่วย
นกคือ
เอ้ข้าวเกี๊ยม
เป็นไงวะ
มันเค็ม
มันจืด
เค็มอยู่
ไปไว้
หมด
เอ้า
ครับ
เน้นไอ้นี่ไปเยอะ
คันบ่แซ่บคือสดบ่ว่าง
เกลือ ฮะมันเข้ม
เป็นอย่างพากันไปตีหนีมันไปขายสมอง
ซี่ไปเพิ่งอาจารย์
เดี๋ยวเดี๋ยวจะใส่พริกไทยก่อนอ่าพริกไทยปรุง
อืม
มาสามสองร้อยแปด
ครับผมอาจารย์ก็สิได้จบคลิปไว้ซ้ำนี้ก่อนครับเนาะครับเนาะ
เดี๋ยวแป๊บนึงเพิ่นมากำลังไป
โอ้ยมันแค่
ฮะ
อันอยู่
เสมอราคาเสมอ
กำลังไปปรุงแต่งอยู่ครับไอ้แล้ว จะคู่หนึ่งคุณจังอันนี้นะเออเพิ่นไปปรุงแต่งหรือว่ากุก กระทะรั่วนี่เพิ่นมันสิไปเฮ็ดให้รสชาติมันดีคือเก่านะแต่ช่วงนี้มันก็
อืม อืม
ยกแหล่
มันสิเข้มคือจังได
อืม
โอ้โหนำคือกันนะเออก็แล้วแต่
<laughs>
เอานั่ง
เออ ว่า ลูกน้องแม่ง
โอ้ย ลูกน้องว่าทวีวันรอบ้าว่าซั่น
แหม
อ่าอุ้ยเตะ เออก็ทาเพิ่นก่อน อืม
ไปไปจับมันเนี่ยไป
ทา
ครับผมครับ เอา อำลาพาจาก
อ๋อมื้อนี้ก็ ผัด เนื้อกินเล่น วันเสาร์วันอาทิตย์บ่มีเวียก
มื้อนี้มีอะไรครับมา คุยกัน
เฮ้ย
ครับไอ้เสีย
เอาของลองเว้ย
ก็สิได้อำลากินซ้ำนี้ครับ